เลาะหาซื้อกับข้าว ผมก็มา ได้กับข้าวมา ได้หมูหน้ากากหมู
ไม่ใช่ไอ้เซนกับไอ้
หน้ากากหมู
เตี้ยตี
เลาะแล้วนี่เลาะแล้ว
ฮะ
ฮะ เรียกอ่ะ
ฮะ
ไม่อยากอ่ะ
เพราะว่าดอกเตี้ยก็บอกงั้นตีกันหรือมั้ง
พูดได้ป่ะ
นี่มันโพดอยู่นี่ ไม่ว่าพี่ว่าน้องไอ้น่ะ
เรื่องปกติ หมูนี่ก็สิมา
ฮะ โลก
มักเพราะว่า หมูเลาะแล้ว เลาะแล้วกับแพ้ออก มักหน่อยแล้วนะมันบ่ แพ้ออกมักออกแล้วเนี่ยแม่นบ่ เขาลอกอย่างดีละ กับข้าววันนี้ ย่างหมู
มันให้เครื่องปรุงเยอะนะเห็นป่ะ
อ่า
ไข่เฉพาะไข่แดงก็ลูกเบ้อเร่อเลยนะ ถูก30 บาทเองไม่แพง
แต่ว่า ลูกเล็ก
ไอ้บ้างไหมเนี่ยไอ้หรือว่าจะชิ้นใหญ่เลย
เบื่อป่ะ
บ้างหน่อยก็ได้พี่แต่ว่าไม่ต้องแบบ
ต้มไปเปื่อย
แล้วเดี๋ยวเราค่อย
ไม่ต้องเล็กมากเนาะ
เออ
แต่เรา
เดี๋ยวเราค่อยมาหั่นเอา
มันต้องต้มล้างก่อนแล้วค่อย
โอ้ยบอ คือต้ม
บ่แม้นไก่ตีนไก่เนี่ย
เจ้
ต้มก่อนเหรอ
มันต้องต้มก่อนแล้วจะมาต้มยำเนี่ย
ต้มก่อนแล้วย่างแล้ว
มันกินข้าวออกเนี่ย
โอ้ไก่ติ
อืม
ต้ม
อ๋อต้มตั้งสองน้ำ
ต้มทิ้งอ่ะ
เออ ต้มตั้งสองน้ำนะ
เล็กน้อยเฮ็ดว่าเป็นซื่อมั้ง
ไอแฮมมันทำ เพราะพี่บอกแล้วบอกแฮมต้มทิ้งเหมือนเบ็ดก่อนนะ
เออ
เพราะว่า ถ้าซื้อตลาดนัดพี่ไม่กินเลยอ่ะ
สีแดงกินปลาเปื่อย
มาซื้อตลาดนัดพี่ไม่เอาเลยอ่ะ
น้ำ
เวลาน้ำมันเย็นใช่ไหมมันเป็นเหมือนวุ้นเลยน้ำอ่ะตักออกมา
เงียบเลย
เออพี่ไม่เอาเลยตลาดนัดอ่ะ
มันต้มไปเลยมันไม่ต้มทิ้งก่อน
ไอ้
ใช่
ไก่ตลาดนั่นเหรอ
ต้มทิ้งน้ำเหมือนกับเราสลักแกงนะ
ใช่
ตะแกงนั่นเลยแม่ครับ
มันเป็นไอ้เวลามันเย็นมันเป็นไข่
ใช่มันเป็นเหมือนวุ้นเลยอ่ะโอ้โหผมตักทิ้งเลยไม่กินแม่งเลย
เออ เมนูง่ายง่ายแน่มื้อนี้
เร็ว
จะย่างหรือจะอบเนี่ย
ตื่นมาตี 5
ตัดอันนี้ออกดีกว่าวะ
ไป 8 ยังว่ากี่โมงเที่ยง
ไม่รู้อ่ะ
เอาง่ายๆเลยมื้อนี้ มีดก็คมคมมีดก็ได้
เอาข้างในเนี่ย ดำๆอ่ะ เอาดำๆอ่ะข้างในน่ะ เอามีดดวงๆบางๆข้างในไหม
เออนี่แหละ มันบ่หลาย
กินแล้วไม่สนิทใจไงไม่รู้อ่ะ กล้ากินได้ปะ
บาง
ฮะ
เข้าน้ำเข้าเนื้อ
เอาไว้ให้หลงสิ
เนี่ย
เป็นหรือท้องเสีย
ไม่เสียเอาแต่น้ำเอาแต่เนื้อให้มันอย่าทิ้ง
มันกินแล้วมันจะหนีจังไหนบัวไอ้
หลง
มันเป็นแรงเลยบัว
หลง
อย่ามันเสียเลย
หลง
ถ้าเมื่อคืนมันก็
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทิ้ง
เมื่อคืนมันก็อุ่น ไว้โดนอยู่ด้วยล่ะ
ให้มันกินสงสารมันกินได้ตีนไก่อ่ะ
ข้าวไข่ด้วย นะ
ดอกผักบุ้ง
ไปรอบไป
ไปแล้ว
เรียกมา
มืด ทางเข้าบ้านน่ากลัว
ที่ไหน ที่ไหนนู่นนะ
ตอนแรกนึกว่าจะได้มารอเอง
ทีแรกว่าจะเดินจะไปหาตะเบนไปหาล้อของกินซื้อของกิน
ไม่มีหรอก
ไม่มีอะไรเลย
ก็บอกแล้ว
มันเอาเข้าแต่ข้างในของมันอ่ะแล้วมันก็เอาล้อของมันอ่ะขายในนั้นเลย
ใช่ มันไม่ให้คนนอกเลยอ่ะ
จะกินอะไรสักร้อยแม่งไปซื้อ
โอ้
มันไม่ใช่
ไม่มี
มันเป็นงานสาธารณะมันเป็น
บัตร
ไม่ใช่พี่ถัง
งานเขามาจัดหาเงิน
500
ใช่เขา
ปิดวิก
มันไม่ใช่งานบ้านเราไปเป็นงานที่อื่น
เออเขามาหาเงินเนี่ยค่ะเนาะ
เออ เขามาหาเงินคัก
มันเป็นงานของต้องบ่อวิน แล้วทีนี้บ่อวินมันไม่มีที่ ก็เลยมาเช่าที่เราแล้วก็ คนของเขาหมด
อะไรลูก
เดี๋ยวหน้าไอ้ต้นปะยาง ตัวน่ะ
เดี๋ยวนะโทรหา ปลาอันบ่ ปลาบ่แม่นเปลี่ยนแม่นบ่
เอาทีละถุงแล้วกัน
อบหรือจะย่างเตา
มันก็เปลี่ยนแม่งมาเลย
ผมก่อไฟแล้ว
ก่อไฟแล้วอ๋อ
แล้วจะเอาของฝาก
เบอร์อยู่ในร้านนี้เดือนไหม
เอาอะไร
เบอร์
เบอร์อะไรกันเบอร์บอกสิ
เบอร์ฝายางอ่ะ
อันปะยาง มีเบอร์แก๊สเบอร์ปะยางเบอร์
หมักเข้าไป
แกก็จะบอกว่า ตกปลาภาคหนึ่งเดี๋ยวไปครับแกจะบอกอย่างนี้
นายรีบรถไปข้างนอกหน่อย
เออ
หมักเข้าไป
เดือนนี้ตรงไหมเนี่ยว่าวันไหนเนี่ยเดี๋ยวมาถามผมเกลียดรำคาญ
ลุงก็ไม่ต้องไปบอกวันศุกร์จริงๆอะ
ต้องบอกไม่งั้นเดี๋ยวเขาทวง
แล้วก็เลื่อนอีก
งวดที่แล้วพี่จ่ายให้นะบอกให้
ลุงก็สมมติว่าไม่วันศุกร์ลุงบอกวันจันทร์เลย
งวดที่แล้วพี่จ่ายให้นะไม่งั้นเขาเอาลงมาไล่เลยนะ
ไอ้ตาคนนี้เขาก็รอผู้รับเหมาเหมือนกันผู้รับเหมาไม่จ่ายก็ไม่ได้กินแต่คนเนี้ย
เออ
ก็
ใช่
เขาบอกว่า ไม่ถ้าไม่ตรงก็ออกไปเลยคนอื่นตรงมีเยอะแยะพูดงี้เลย เราก็สงสารมัน งวดที่แล้ว
แต่ว่า
ก็จ่ายให้นะ
แต่นี่นะถ้าไอ้นี่มันออกไปแล้วนะ ไม่รับผิดชอบนะ
อืม
ให้ไม่เช่าไม่สนใจ มันพูดอย่างนี้มันไม่เกรงใจไม่เกรงอะไรที่อะไรเนาะหลานมันอะไร
แกก็ลืมบางทีผู้รับเหมาไม่ให้แกก็ไม่มีให้
เออน้องแค่คนเรามัน ไม่ทำงานเงินเดือนแบบมัน ถึงเวลาเดือนก็ออกเดือนก็รอนะ
ขนาดแกไม่มี
เขา
เท่าแก่ไม่
ชี้แจงฟังต้องเข้าใจมันสิ
เท่าแก่ไม่มี ตังค์ให้แกจะต้องมาเซ็นข้าวมาเซ็นอะไรอยู่เดือนกินเลย
เออ
นั่นแหละเขาก็ถามว่าเอาแล้วนี่
พูดถึงว่าเนาะความภาระแต่ละคน
เขาคิดว่า ได้เงินมาแล้วเอาไว้ซื้อกินก่อนยังไม่ให้เขาไง
เออมึงว่าอย่างนั้นดิ
พอเต็มทีเนี่ยเขาตรงเขามีเขาให้เลย
หมูนุ่มสูตรหมูนุ่มหมูกรอบ
มีให้เลย
หมูนุ่มหมูกรอบ
เขาไม่ได้นี่หรอก
เราเห็นอยู่
เขาไม่รู้ไงเขาไม่รู้จักไง
เขาไม่เหมือนเขาไม่เข้าใจเหมือนเรา
อืม
ไม่เข้าใจ
เขาจะเอาอย่างเดียวเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
แต่ไม่รู้ทางออกไปแล้ว
ใช่ก็คือนัดเขาบอกนัดมาวันที่10ก็วันที่10ไม่ว่า
ก็เหมือนที่หนูผ่อนรถแกนั่นแหละ
เออ
วันที่12ก็12เลยเย็นมานี่ต้องโอนเลย
ใช่ ใช่
2 ทุ่มหนูก็ยังได้ออกมาโอนให้แกเลยนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นเรื่องอืม
เออ
พวกคนตรงเนาะเข้าใจเขา
อืม
แต่ไม่
ง่ายคนระเบียบ
มันนี่นะคนเรา
แค่นี้พอ
เขาไม่คิดเหมือนเรา
ถ้า
แค่
เป็นเงินเดือน
แหละ
นี้พอ
โอเค นี่เมื่อก่อนนี่ ไอ้
ไอ้นี่มันไม่รู้ใช่เนี่ยว่าเงินที่ใครจ่ายให้เนี่ยมันยังไม่รู้นะ
พร้อมย่างพร้อมย่าง พร้อมย่างแล้ว
บอกว่า
เป็นตัวกินมาเนาะไฟเนาะ
อยากจะให้เราหมด
ของเราเนี่ย
ผู้ใดดังเนาะนี่เนาะ หมูกระทาไฟ
ธรรมดาไม่มาได้
หมูกระทาไฟไฟก็
นี่มันเรื่อง
คือบ่ติดจักเทื่อ เป็นตาติดบ่เนาะไฟนี่ก็ได้ รอ
ขอที่เดือนครบแล้ว
วันนี้ก็ มา นั่งรอไฟ
ก็รอไปเท่าไหร่ที่
หมูแล้วแล้ว
ตอนนี้วันที่
5เนี่ย
หมูแล้วแล้ว
15แล้ว
รอไฟ ไฟบ่ดังบ่ติดจักเทื่อ วันนี้วันหยุดก็บ่ได้ไปไสแล้วครับคนเฮ็ดงาน
เดือนที่แล้ว
ก็มาเลาะ หา ยามพี่ยามน้อง บ่มีโอ
ไปว่างเลย
บ่มีโอบ่มีนั่นก็เลย
ค่ารถไฟ
มายามพี่ยามน้อง นะครับก็นี่แหละครับก็คือวิถีของคนเฮ็ดงาน
ไอ้ยังเอา
คนเฮ็ดงานก็มื้อวันหยุดก็บ่ได้ไปไร่ไปนาคือเพิ่น
สิบ
ก็ต้องมา หาเล่นนะครับอยู่ตาบ้านตาซองแล้วมันก็ ส่วนสิมื้อสิค่ำนะครับ
ค่าเทอมอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็ร
ลูกอะไรลงเขาดินไม่มีค่าเทอม
อย่างหมูก่อน
ไม่มีหรอก
นะครับรอย่างหมูก่อน
ซื้ออะไรเสื้อผ้าตายไอ้เตียนว่าจะไปเข้า ลงรายชื่อแล้วก็กรอก มาไม่เหรอ
เออ
ไม่เห็นมันมา
เดี๋ยวก็มาบอก9 โมง 10 โมง ต้องถ่ายรูปส่งก่อนบอก โมโหแล้วอ่ะเมื่อคืนคิดเงินให้มันดูเลยอ่ะบอกมึงโดนโกงเนี่ย ถ้ามึงทำงานรายเดือนใช่ไหมมึงเขาต้องคิด26 วัน หักวันอาทิตย์ออกถูกไหมแต่ถ้ารายวันมึงหักแค่30นายบอลอ่ะ
ไม่ต้องว่าง่ายๆหรอกไอ้บอลยังโกงเลย
เออ
เซ็นรู้เรื่องรู้ราว
ไม่รู้หรอก โกงค่าแรงเด็ก เจอดูอ่อนนะครับหั่นยาก
หมูนุ่มๆหมูนุ่ม
กรอบนอกนุ่มใน
ๆกรอบนอกนุ่มใน กรอบนอกนุ่มใน
เดี๋ยวกระดูกเขาดิ ไม่นุ่มซะแล้ว
ก็ไม่กรอบว่าดูหนังกันแล้วกัน มีสับไม่เข้าอ่ะ
เดี๋ยวกระดูกเข้าเลย
อันนี้ใหญ่สักชิ้นนะลองสักชิ้นนะ
ชิ้นนุ่มในเลย เห็นแล้วเสียดายเลย ไม่มาว่าผมจะมาไงถูกไหม ว่าเฮ้ยหมูจะหมดแล้วนะเว้ยเฮ้ย นี่
เหลืองสวยเลย
แต่ว่าของในนิด
ได้อยู่มั้ง
เอาเลยอ่ะ
โอ้ร้อน
แดงๆนะพี่
เออ ฮ่า ฮ่าฮ่า
มันเหมือนกับอบแล้วแหละเหมือนเราไปอบไอ้อบโอ่งนั่นแหละ แต่ว่าทีนี้ไฟมันแรง มันสุกเนี่ยเห็นไหม แต่ถ้าคนชอบกินอย่างเงี้ยโอเคอยู่
ได้อยู่ พอแล้ว
ถ้าพี่ชอบไง ถ้าคนชอบโอเคอยู่เลย เห็นไหมล่ะ ถ้าคนชอบแบบเมาะเลยนะ นุ่มเลยกรอบนอกนุ่มใน
นุ่ม
กรอบนอกนุ่มในอย่างเงี้ย
อืม
เห็นไหมล่ะเนี่ยน่ากินไหมล่ะ
เออหางบางอ่ะ
หั่นหนามันไม่น่ากิน
ได้แล้ว มากินแมงกะพรุนกัน
นี่อ่านมาจากไหนนี่ภาษาอังกฤษ
แมงกะพรุนกันวางไหน อังกฤษไปอ่ะ
มาหนู เดี๋ยวลูก
อ่านมาไหนภาษาอังกฤษอ่ะ ของเทิงอ่ะน่ะ
กำพล
ฮะ
กำพลอินทาสอน
อำพลอินทาสอน แม่อีหยองหรือเปล่าวะ
พ่ คมพลคมพลคุณทาสอน
แม่หยองเหรอวะ
ครับ
กลัวแม่หยองอ่ะ
ทำไม
แกโอนตังมาไม่รู้ใครโอนมา500
ว่าผู้ใดโอนมากก็เอาเราเพียงเลย
เฮ้ยเอามาที่เอามาให้พี่เลยงั้นน่ะ
เขามาใส่หมูหรือเปล่า
อ๋อ เรายังไม่มีกินอยู่ จะกินเหล้าไง ก็ไม่รู้ใครก็เอามาให้เรากินเนาะ ใช่ป่ะ
แซ่บแซ่บ
ไม่ยากเลย ไม่รู้ว่าใครที่ดู เราจะได้เอาใช่ไหม
โอ้ย ลืมเบิ่งโบ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
กำลังงาม กำลังงามเลย ไฟนอนก็ทาอยู่เลย
ต้องไฟอ่อน ไฟแก่ไม่ได้
นี่ ก็ทา
ต้องไฟเด็กอายุ16
แบบไปอีกแล้ว
ไปเอาเด็ก30ก็เป็นลมเลย
โอ้นี่แซ่บเลย
ก็บอกแล้วผมชอบตัวผมซื้อแหละ
น้ำจิ้มด้วยน้ำจิ้มอร่อย
ก็น้ำจิ้มไม่ต้องให้เมียตำถ้าคนอื่นตำไม่อร่อย ให้หนูนาตำอดแดกเลยอ่ะ หนูนาตำไม่เป็น
ตำเกี๊ยวบางหน้าวันแล้ว
หนูนาตำไม่เป็น น้ำจิ้มแมงกะพรุนต้องอย่างนี้ ลูกผมก็ชอบไอ้บอลอ่ะ กินตายเลย
โอ้ขอทาขอทา ไปยังไปอีกเดี๋ยวฝุ่นมันโค้งใส่
ขนมกับไม่ได้กินน้ำอยู่นี่
อะไร
ไม่ใช่ตรงนี้
แซ่บเลยตัวนี้
ต้องเอา กล่องน้ำไว้ข้างๆไว้จุ่มล้างมือ
ล้างแล้ว
กินน้ำแข็งอ่ะ
ก็หยิบไปเลย หยิบไปแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ทาง น้ำฝน น้ำเลยน้ำฝนนั่นน่ะ
เฮ้ยหมากินแล้ว
มันกลมลงมาหอดดอก มาพี่น้อง เดี๋ยวข้ามกัน เบิ่งอย่างหมู
แมวตะไคร้แมวตะไคร้ น่าต้องลงน้ำซุปไหม
ครับครับ เดี๋ยวย่างหมูต่อเดี๋ยวกินย่างหมูต่อ <laughs> น้ำจิ้มย่างหมูครับนี่ หาไป ซื้อของนะครับ เว้ยซื้อของหน่อย
กดทิ้งเลย
ของกันสิขาย
แป๊บนึง เอาไหม
โอ้แซ่บๆเลยมื้อนี้ เดี๋ยวยังกิน <coughs> หมูย่างหน้ากากหมูย่าง ย่างหมูหน้ากากหมูไว้ ตอนนี้หิวกินอันนี้ก่อน ย่างหมูใหม่ พร้อมกัน
กาแฟเท่าไหร่ กาแฟป๋องนะ ไม่รู้เหรอ
อืม
เอากบอีกกบอีกเดี๋ยวไหม้ พังกัน เอากรรไกรเลาะเอาดำๆออกก่อนหั่น
มันมาหลาย ไม่เยอะขนาดนั้นเนาะ
เลาะเรามีกรรไกร เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย เชื่อผมดิผมเป็นหมอผมรู้ดีผมเรียนมา มันตัวก่อมะเร็งจริงๆนะ เอาง่ายๆน้องที่ทำงานนะผู้หญิงอะ ตายไปแล้วอะ
ใช่
รู้ว่าพี่มันกินอะไร
ใช่ไหม
เป็น10 ปีเลยตั้งแต่เริ่มทำงานอะ เช้ามาก็ข้าวเหนียว3 ไม้หมูย่าง3 ไม้ข้าวเหนียวห่อหนึ่งทุกวันทุกเช้าแล้วกลางวันก็ไปกินนู่นกินนี่แต่ทุกเช้ามันขึ้นรถปุ๊บอะมันก็นั่งกินบนรถมา
อ๋อ
ตายแล้วเป็นมะเร็งตาย หมูย่างไม้ละ10 บาทเนี่ย เมื่อก่อนไม้ละ5 บาท
แต่ก่อนเนี่ยกินประจำ
เจอดูกอ่อนแล้วหั่นยาก
หมูนุ่มๆหมูนุ่ม
กรอบนอกนุ่มใน
ๆกรอบนอกนุ่มใน กรอบนอกนุ่มใน
เดี๋ยวกระดูกเขาดิ ไม่นุ่มซะแล้ว
ก็ไม่กรอบว่าดูหนังกันแล้วกัน มีสับไม่เข้าอ่ะ
เจอกระดูกเข้าดิ
อืม ใหญ่สักชิ้นนะลองสักชิ้นนะ
ชิ้นนุ่มในเหรอ
อืม อืม
นี่ครับเห็นแล้วเสียดายเลยว่ะ ไม่มาว่าผมจะมาไงโทรมา
อืม
ว่าเฮ้ยหมูจะหมดแล้วนะเว้ยเฮ้ย นี่